ลอยข้าวไปขายพี่น้อง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่อยู่ละข้าว <laughs> นี่วางแผนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหม
โอ้ย นอนกินเบิดคืนครับ
โอ้โห ไปใส่ละบักหนึ่งอะ เข้ามาคนไปซัว ซ้ำเพิ่นบ่อยู่ ไป ทำตัวให้เป็นประโยชน์ ไปเอากระสอบข้าวมา จะมานอนเฝ้าอย่างเดียวไม่ได้ นู่นเร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวตากับยายมา เออ เร็วๆ เร็วๆ ไปเอากระสอบมา อ้าว พูดมึงยังนิ่ง ลุก ลุก
อยู่กับแต่ละ
โอ้ ซ้ำหมาเนาะมึงนี่เนาะ บอกเนี่ย สละลิโอ เจ้าใส่ เจ้าใส่
วิดีโอตักทรายเล่นน่ะ
ตักทรายอะไรเล่า ตักข้าวไปขาย
ดึงอันนี้ให้ยังเก่าออก อุ้ย มันมีสองอันซ้อนกัน เอานี่ออก ดึงไปเลย ดึงไปได้ก่อน มันอยู่บนนี้
แล้วเราจะแอบข้าวตรงไหนดีเนี่ย
แอบตรงไหนอะคะ
ไม่รู้
เอามานี่คนละมุม คนละมุม คนละมุม คนละมุม
เราออกมานากันนะคะ วันนี้จะเป็นวันเกี่ยวข้าว โอ้โห เช้าๆ นี่แดดแรงแล้วนะคะเนี่ย
สวยๆ ก็นอนค่ะ
เออ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หมาแล่นไล่รถ <laughs> ใกล้จะถึงนากันแล้วนะคะ ออกมา ก็ผ่านป่ามานะครับ โอ้ แล้วเราก็มาเจอออปติมัสครับ ออปติมัสแก่ข้าว <laughs> ช่วงนี้งานแปลงร่างไม่ค่อยมีอะ มีแต่งานขนข้าวฮะ ออปติมัส นี่ถึงนาแล้ว มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง มาที่นี่กะสิเตรียม
เหล็กปิ้งกันบ่
จัดการเอาน้ำแข็งใส่กระติก อุ้ย เบิ่งน้ำแข็งพี่น้อง น้ำแข็งทางอีสานเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ เบิ่งเนี่ย มีฮูด้วย โจงโป่งอยู่ เฮ้ย น้ำแข็งทางอีสานเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไฮโซกว่าประเทศ
ที่กรุงเทพมันกลมๆ อุ้ย นี่ไม่เคยเห็น เป็นอะไรที่แบบว่า
Amazing มากๆ
ใช่ Amazing ค่ะ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ย เราทำกับข้าวกันนะคะ เนี่ยมาถึงเถียงนาแล้วเราก็ขนของมา จะปิ้งซี้นนะคะ จะปิ้งซี้น ดูนาฮะ ปิ้งซี้น กรอบ สองอันหมด สองอัน
ลูกน้อยนี่ก็ลูกใหญ่
เฮ็ดแบบอยู่ป่าเลยนะพี่น้อง คนนะพี่น้อง เครื่องเขาปรุงไว้แล้วแต่ว่ามันเป็นแบบ จักสิว่าลาบจักสิว่าก้อย เอิ้นน้ำตกบ่ได้เพราะว่าบ่มีน้ำเลยแห้งแก่แดอยู่ต้องเอิ้น ก้อยแห้งลาบแห้ง
นิชาต้องจับนิชาจับ
นิชาหันหน้ามาหน่อยลูกทำอะไรคะ
เดี๋ยว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวค่ะ นิชาจับ
โอ้
นิชาจับรวงข้าว
เนี่ย
เดี๋ยวนะ นิชาจับรวงข้าว จับตรงนี้ลูก จับรวงข้าวอันนี้มือนี่เกี่ยว
กำลัง สอนเด็กอนุบาลเกี่ยวข้าวนะคะ
มือนิชาไม่ใหญ่ต้องวางเลย ไหนดูสิไหนดู จับรวงข้าว
โอ้ย
หันหน้าฝั่งนี้นิชา มานี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งไปเหยียบลงข้าวห้ามเหยียบ
กำลัง สอนเด็กอนุบาลเกี่ยวข้าวกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวจับมา
น้องมาจากกรุงเทพค่ะ
อีกมือนึง
เพื่อให้รู้นะคะว่าเนี่ยคือ
วางไว้ก่อน
การทำนา
นิชามือเล็ก
เมื่อเราดำนาปลูกต้นข้าวแล้ว มันก็จะเป็นต้นข้าวออกรวง
โอเค
เมื่อข้าวสุกเราก็ต้องมาเกี่ยว ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ
หมดแล้วนิชาไม่ต้องลงโคลนนะทีนี้นะ นิชารู้แล้วว่าเกี่ยวข้าวเป็นอย่างนี้นะ
น้องจะได้รู้ว่าเนี่ยกว่าจะได้มามันยากลำบากนะคะ
โอเคแดดร้อน
จะหล่น
จะหล่น ขึ้นไปเลยลูก
สวัสดีค่ะพบกับสาวแว่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเกี่ยวข้าวกันนะคะพอเรากลับมาบ้านทั้งที ก่อนจะเกี่ยวข้าวนะคะเราก็มารำก่อนค่ะ
ใกล้แล้วเหรอบ่ทางคุณเกี่ยวข้าวแหม คันใกล้แล้วก็สิบ่ลงเด้อ เอาหัอดต้นมันเลย โอ้ เขาเกี่ยวทีละกอหรือเกี่ยวทีละต้นเนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดบ่เป็นก็สิพยายามเฮ็ดเบิ่งล่ะพี่น้อง เพื่อให้มาอยู่บ้าน อยู่บ้านก็สิได้เกี่ยวข้าวได้บัด แม่นบ่ โอ้ เกี่ยวข้าวดีดีว่ะ อันนี้มือใหม่หัดขับ โอ้ มีลูกข้าวเนี่ย เตี้ยเตี้ย จั่งใดบัดนี้ เกี่ยวแล้วก็วางไว้ก่อน เอาไปจั่งใดวะ ลูกข้าวหลายเนาะ เออ ลูกข้าวหลายหลาย มันจะเกี่ยวยาก มันมีลูกข้าว
ผมก็คือสัตว์เหรอ
อันนี้แผนกเลี้ยงหลาน อย่า ไอ้ยา ยิ้มกันนะลูก อาจจะเอ้ย แผนกเลี้ยงหลาน อันนู้นแผนกทำงาน
ลงไปก่อน
ค่ำแล้ว เมือเฮือนเมือซาน ว่าจั่งใดก่อน
ตะวันค่ำลง
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ลืมคิดบ่ออก
<laughs> มือจกถุงแล้วย่างเลาะบ้าน
มันคนละเพลงแล้ว
บ่แม่นบ่ คนละเพลง ข้อยมันคนขี้
แม่ เอิ้นบ้านพ่อใหญ่หยังก่อครับ พ่อใหญ่วีบ่หยังอะ
พ่อใหญ่วี นี่บ่
ครับ อันที่ว่าไปซื้อปลากันกับพ่อแม่
เออ
บ่เห็นเราอยู่ พ่อใหญ่วี เออ ตาวี ไปแซวเราอยู่ ปลาใหญ่เอาไปขายหมดแล้ว
บ่มีคือกันว่าซั่น เพิ่นบอกกับพี่ชายเพิ่นอยู่